มากันอีกแล้วทุกคน มากันอีกแล้วพร้อมกับถุงมือ วันนี้มีเสื้อนะ แต่ว่าตอนนี้ยังไม่ใส่ มา ล่าเห็ดกันอีกแล้วค่ะ ล่าเห็ดกันอีกแล้ว วันนี้จะได้หรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกัน เนาะ มาใครบ้างตามแม่จ๋ามา มาล่าเห็ดกันจ้า ดู วันนี้ร้อน ถอดเสื้อแขนยาว เดี๋ยวค่อยใส่ เดี๋ยวค่อยใส่ใหม่ เอ้า ไม่ซูมให้ นี่อีก นี่อีก นี่จ้า นี่อีก นี่อีก อืมวันนี้แก่แล้ว ปล่อยเขาไว้ นี่ นี่ นี่เลยจ้า นี่เลยจ้า โอ้โหงาม อันนี้งามมาก อีกหนึ่งดอก งาม อันนี้เห็ดอะไร ดูสิ ดูสิ อันนี้อะไร อันนี้ได้ เกาลัดนั่นแหละ เวิ้งนี้ ดูเวิ้งนี้ อุ้ย อีกหนึ่งดอก เวิ้งนี้ เวิ้งนี้หนึ่ง ถอดถุงมือละ สอง สาม สี่ ห้า หก เวิ้งนี้หกจ้า แก่ อันนี้แก่ แก่ก็เอาไปหน่อย วันนี้ วันนี้ไม่หมาน วันนี้ไม่หมาน วันนี้ไม่ค่อยหมานเลย วันนี้ไม่ค่อยหมานเลย ดู ทุกสิ่งอย่างอยู่ในนี้หมด นี่ วันนี้ไม่หมาน ได้สามนี้แหละวันเนี้ย อีกดอกงามๆ ถุงมือก็ถอดแล้วแหละ ไม่หมานหรอกวันเนี้ย ดูดอกไม้แทนไปก่อนละกัน <laughs> วันนี้ไม่หมานไม่หมานดูดอกไม้ไปก่อนต่างหน้านะจ๊ะ เอออู้ แมลงผึ้งตัวนี้ก็ตัวบักใหญ่เลยดูทุกคน ใหญ่มาก ไม่มีเห็ด no mushroom then kick a pole Blomster โอเคค่ะทุกคน วันนี้เดินเหนื่อย วันนี้ไม่หมานเลย วันนี้ไม่หมานได้เท่านี้ แต่วันนี้ไม่หมานนะคะ ได้เท่านี้แล้วก็ ค่อนข้างจะเริ่มแก่แล้วนะ แล้วก็เราก็เจอแต่เห็ดขมเยอะเลยคาโยฮานไม่เจอค่ะ โอเคทุกคนนะคะ นี่เราก็ได้กันประมาณนี้ สำหรับคลิปนี้นะคะ แม่จ๋าขอตัวลาไปก่อนแล้วเราไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ซีนี่